ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้เป็นคลิปเติมเงินนะครับสำหรับเว็บ JQK นะครับ มุมขวาบนเนี่ยนะครับ จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งหมดเลยนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ย เติมเงินนะครับ ก็คือฝากเงิน คลิกเข้าไป ทีเนี้ยตรงตรงนี้คือธนาคารของเขานะครับ ว่าเราสะดวกที่จะเติมเงินเข้าบัญชีไหนเขาเราก็คลิกเข้าไปเลยสมมติกรุงศรีอ่ะจะมีเลขบัญชีให้ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ฝากเงินเข้ากระเป๋าเนี่ย คือเนื่องจากเว็บของเขาเนี่ยเป็นศูนย์รวมของเว็บคาสิโนต่างประเทศเยอะไปหมด ซึ่งคือตรงนี้นะครับเนี่ยนี่คือชื่อชื่อค่ายเกมนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะเล่นเกมของเว็บไหนของค่ายไหน เราฝากเข้าไปที่กระเป๋าเงินเราก่อน ซึ่งก็คือ main ตรงนี้นะครับ main นะฮะ ก็คือนี่อันนี้เลยอันแรกเลยเห็นไหม main ก็คือหมายความว่าเป็นกระเป๋าตังของเว็บกลางนะครับ ก็คือเติมเข้าไปเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ใส่จำนวนเงินที่จะฝากเข้าไป อย่างนี้นะครับ ซ้ายมือตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกโปรโมชั่นและโบนัสเยอะนะครับ โบนัสแจกทุกวันวันละ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีให้ใช้ทุกวันนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แลกเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่อยากได้โบนัส เพราะไม่อยากทำยอด turn กดไม่เป็นไร คลิกไม่เป็นไรตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาก็คลิกไปนะฮะปึ๊บ ประเภทฝากเงินก็โอนทางมือถือเนี่ย หรือว่าตู้ฝากเงินเครื่องกดเงิน เครื่องกดเงินก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ถ้าคำแรกเนี่ยธนาคารทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือหมายถึงโอนทางมือถือนะครับ ใบเสร็จรับเงินอัปโหลดไปนะครับ มีรูปก็อัปโหลดไปหมายเลขอ้างอิงนะครับ แล้วก็จริงๆตรงนี้ไม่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 น่าจะต้องใส่นะ วันเวลาฝากเงินนะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะฮะ กดยืนยันได้เลย ก็เป็นระบบออโต้ เมื่อเราเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วเงินจะมาเข้าตรงนี้ อยู่ในช่องของ เมนนะครับ แล้วเราก็ค่อยไปเลือกค่ายเกมอีกทีหนึ่งว่าเราจะเล่นเกมอะไรของค่ายไหนนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากก็ลองดูนะครับเพื่อนๆ ก็ท่านใดอยากเล่นเกมที่ไม่เหมือนใครเบื่อๆจากเว็บของคนไทยก็ลองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้านี่จะเป็นพาไปดูเกมนะว่าค่ายไหนมีเกมอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากอ่ะ มันเนี่ยดูดิ อันนี้เป็นคาสิโนเห็นไหมคันจะกดเข้าไปดูเองก็เดี๋ยวเกรงว่าจะนิ้วล็อกกันก็เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูนะครับ เกมกีฬาก็มีเห็นไหม สล็อตก็มีอ่าสล็อตมีอยู่ของ พี จี ก็มีนะครับ พี จี ก็มีนะครับ โอเค ยังไงก็วันนี้ฝากคลิปเติมเงินไว้ด้วยนะครับ ก็ใครอยากเล่นก็ลองดูนะครับ ถ้าจะรอผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพาไปดูเกมเองนะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ